นี่นะครับพี่ๆใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมแปะ ไอ ดี ไลน์ทิ้งไว้นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะ ห้าชิ้นนะครับทุกคนผมมีแค่ห้าชิ้นนะ
มึงนี่นะ อยากลองของเว้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
ทำไมถึงได้ดีขนาดนี้วะ
พี่พี่ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ฮะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
มึงจะเอาอะไรออกมา เฮ้ย
ผมก็เอามีดออกมานี่แหละ
นี่มันมีดอาคมนี่หว่า
รู้ด้วยเหรอ
คนอาคม ใครเจอมีดนี่ก็รู้หมดแหละ เพราะมันปราบคนที่มีวิชาได้
แต่ผมไม่มีวิชาคม
เฮ้ย
แต่ก็ ฟันเนี่ยทีเดียวก็ขาดเหมือนกันนะพี่
มีดนี้ อาจารย์คงให้มึงมาอีกสินะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่อาจารย์ไม่ได้ให้อันนี้ อันนี้ เป็นเพื่อนของอาจารย์ผมเขาให้มา อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เลย
อืม
ใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆจากัน
มึงนี่ อยากลองของจริงๆ
อย่าพี่
เฮ้ย
พี่พี่สำนักเดียวกันนี่แหละ พี่อย่า เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ เฮ้ย อย่าอย่าอย่าพี่อย่า เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่โอ้ เอ้ย อ่ะเอ้ยพี่ อ่ะ พอ
เป็นไงล่ะ
พี่ ปล่อยผมก่อนพี่
เฮ้ย กูแค่แกล้งมึงเล่น นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้ยแรงเกินไปพี่
กูไม่เอามึงตายหรอก มึงกับกู ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกัน
แรงอยู่นะพี่พี่เล่นผมอย่างเงี้ย โอ้
เฮ้ย
ผมทำอะไรพี่ผิดอ่ะพี่เจ้า
กูก็แค่อยากลองของกับมึงเฉยๆว่าลูกศิษย์อาจารย์กูเนี่ย
อ๋อ
มันเก่งแค่ไหน
โอ้ยพี่เก่งชิบหาย
แต่มึงโชคดีนะมึงได้ของดีอาจารย์ไปเนี่ย
ผมลืมใส่ตะกรุดด้วยที่ที่แก
อืม
แย่แล้วผมกลัวเจอผีป่าก ราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องโอ ฮาโยนะ ก็วันนี้ผมนั้นจะเดินทางไปหา ท่านปู่ไพดำนะครับทุกคน ก็ ทุกคนจำที่คลิปประมาณสองคลิปที่แล้ววันนี้ไหมที่เขาบอกว่า แกนะให้ผมไปหานั้นนะครับจะให้ผมของอะไรผมไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ น่าจะเป็นของที่แบบ สำคัญและน่าจะมีประโยชน์แก่ตัวตัวผมมากนะทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้คืออะไรนะ แต่ก็ ผมนั้นก็จะไปหาแก หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้พบเจอแกไหมวันนี้ไม่รู้ว่าแกจะอยู่บ้านไหม ถ้าถ้าเกิดไม่เจอแกก็อาจจะเจอแบบลูกศิษย์ของแกนะครับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนไปช่วยแบบเป็นกำลังใจช่วยผมนะขอให้ผมได้แบบ ได้เจอกับท่านปู่ไพดำนะ แต่ลูกศิษย์ของแกผมนั้นก็ยังไม่เคยเจอเลยนะ แกบอกถ้าไม่เจอก็อาจจะได้เจอเขากับ ยังไงเหมือนว่าลูกศิษย์ของแกนะ เพื่อแบบผมจะแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะ ผมนั้นจะออกไปหา แกทันทีนะผมมันก็เพื่อที่จะแบบไม่เสียเวลา เราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคน <sighs> โห คนดู ท้องฟ้ามืดไวมากนะครับทุกคน แล้วประเด็นคือ ผมแม่งเอ้ย ดันลืมเอาตะกรุดมานะ แต่ ความขี้ลืมของผม ผมนั้นยัง ไม่ยังยังไม่ลืมเอามีดมานะครับทุกคน <sighs> แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีมีด ไม่มีตะกรุดเลยพี่ๆน่าจะเห็นนะ เสียงอะไรวะ เสียงแค่เสียงน่าจะเป็นเสียงพวกกิ่งไม้นะครับพี่ๆ เสียงกิ่งไม้ตายมานั้นน่ะ โห ผมนั้นเป็นคนที่แบบขี้ลืมมากๆนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ไม่รู้จะทำไงตัวเองไงให้หายแบบขี้ลืมนะ จะแก้ไงแก้ไม่หายสักทีผมรีบมานี่ไงผมตื่นเต้นนี่ไงเพราะผม จะได้มาหาท่านอาจารย์ไพดำนะครับทุกคนแบบตื่นเต้นเนี่ยนะนะ เลยแบบ จนแบบลืมตัวอะไรไปบ้างนะครับทุกคน <coughs> ช่วงนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนบ่อยนะทุกคน พี่ๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวตอนตอนเช้าก็ร้อนมากส่วนตอนกลางคืนก็ หนาวแถวบ้านผมนี่แถวสวนผึ้งนี่หนาวมากครับทุกคนไม่รู้ว่าแต่ละสถานที่อากาศจะหนาวเหมือนกันไหม ใครครับ
ไม่ต้องรู้จักกูหรอก
ท่านเป็นใครครับ
ท่านไผ่ดำ ส่งกูมาหามึง
โกหกหรือเปล่า
เฮ้ย กูจะโกหกมึงทำไมวะ ฮะ
ไม่รู้ดิไม่กล้าเชื่อใจใครอ่ะ
มึงนี่นะ
ใช่ไหม ใช่จริงๆใช่ไหมไม่โกหกผมนะ
ใช่ดิ
อืม
ก็เขาให้กูมารอมึงนี่
แล้วท่านอาจารย์ไพดำ
เอาของดีมาให้มึง
อืมอันนี้ผมพอรู้แล้วท่านอาจารย์เขาไปไหนแล้วครับ
ท่านอาจารย์ ก็ไปหาล่าคนนี่แหละไอ้พวกที่ทำไม่ดีนะ
อืม
แต่วันนี้ เขาส่งกูมา ให้เอาของดีมาให้มึง
ครับ ครับผม
เขาปลุกเสกมาให้มึงเนี่ย แต่ มึงไปทำอะไรวะ ทำไมเขาถึงให้ของดีมึงขนาดนี้ ขนาดกูอยู่กับเขาเนี่ยกูยังไม่ได้ดีขนาดมึงเลย
ท่านก็ได้วิชาจากแกไม่ใช่เหรอครับ
วิชาลูกศิษย์ก็ได้ทุกคน
ผม
มึงก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ผมยังไม่ได้เลยนะครับผมเคยมาเป่า
อืม
เคยมาเป่าแขนกับเขา
อืม
แค่นี้เองผมก็ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรจากแกมากมาย
อันนี้นี่ดีมากเลยนะ
แกก็เคยบอกผม
มึงได้ไปนี่ถือว่าโชคดีแล้วเขาให้มาเนี่ยไม่ใช่แค่อันเดียว มีอยู่หลายอัน
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับ
มึง อะไรนะ
อันนี้แค่ครั้งที่สองครับ
ที่เขาให้มึงมาเหรอ
ใช่ครับ ผมไม่ได้ขอแกสักอย่างอะไรสักอย่างเลยครับ
อืม กูอยู่กับเขามาเนี่ย กูยังไม่ได้ดีขนาดนี้เลย มึงนี่ รู้จักกับเขาเนี่ยมานานหรือยัง
ได้เดือนสองเดือนเองครับ
<laughs> เฮ้ย ของดี อยู่กับมึงหมดเลย เออ มึงนี่นะ อยากลองของเว้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็น
ทำไมถึงได้ดีขนาดนี้วะ
พี่พี่ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ฮะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
มึงจะเอาอะไรออกมา เฮ้ย
ผมก็เอามีดออกมานี่แหละ
นี่มันมีดอาคมนี่หว่า
รู้ด้วยเหรอ
คนอาคม ใครเจอมีดนี่ก็รู้หมดแหละ เพราะมันปราบคนที่มีวิชาได้
แต่ผมไม่มีวิชาคม
เฮ้ย
แต่ก็ ฟันเนี่ยทีเดียวก็ขาดเหมือนกันนะพี่
มีดนี้ อาจารย์คงให้มึงมาอีกสินะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่อาจารย์ไม่ได้ให้อันนี้ อันนี้ เป็นเพื่อนของอาจารย์ผมเขาให้มา อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เลย
อืม
ใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆจากัน
มึงนี่ อยากลองของจริงๆ
อย่าพี่
เฮ้ย
พี่พี่สำนักเดียวกันนี่แหละ พี่อย่า เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ เฮ้ย อย่าอย่า อย่าพี่อย่า เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่โอ้ เอ้ย อ่ะเอ้ยพี่ อ่ะ พอ
เป็นไงล่ะ
พี่ ปล่อยผมก่อนพี่
เฮ้ย กูแค่แกล้งมึงเล่น นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้ยแรงเกินไปพี่
กูไม่เอามึงตายหรอก มึงกับกู ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกัน
แรงอยู่นะพี่พี่เล่นผมอย่างเงี้ย โอ้
เฮ้ย
ผมทำอะไรพี่ผิดอ่ะพี่แก
กูก็แค่อยากลองของกับมึงเฉยๆว่าลูกศิษย์อาจารย์กูเนี่ย
อ๋อ
มันเก่งแค่ไหน
โอ้ยพี่เก่งชิบหายเลย
แต่มึงโชคดีนะมึงได้ของดีอาจารย์ไปเนี่ย
ผมลืมใส่ตะกรุดด้วยที่ที่แก
อืม
แย่แล้วผมกลัวเจอผีป่าอาจารย์บอกห้ามลืมใส่แต่ผมลืมใส่พี่
มึงเข้าป่าก็อย่าลืมที่อาจารย์บอก
ผมลืมไปแล้วพี่ ผมรีบมาหาแกผมตื่นเต้นไง
พอในป่าแห่งเนี้ย มันก็มีคนเก่งกว่ากูและไม่เก่งกว่ากู มันก็มีเยอะ
ครับผม
อะไรที่เป็นของอาจารย์ไว้คุ้มครองมึงเนี่ยก็พกมาตลอด เข้าใจไหม
ครับผมวันนี้ผม ลืมไปได้ไงมันก็ไม่รู้ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน
อืม กูไม่ได้กะเอามึงตายหรอกเจี้ยนะ กูอยากลองของกับมึงเฉยๆแหละ
อืม
<laughs> แล้วมึงชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อโอครับ
โอ้
แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
<laughs> ยังไม่ต้องรู้จักกูหรอกนะ เดี๋ยวมึงเจออาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็เล่าให้มึงฟังเองแหละ
ครับครับ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้รู้จักกันแล้วพี่
เดี๋ยวก็ได้รู้จัก
ผมเพิ่งเจอพี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ผมไปเคยไปหาอาจารย์ถึงในป่าลึกนะผมไม่เคยเจอพี่
มึงไม่เจอกูหรอกนะ กูไม่ให้ใครเห็นง่ายๆวันนี้กูก็เกือบจะไม่ออกมาแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์ให้เอาของดีมาให้มึง เข้ามาใกล้ๆกูนี่
ครับพี่ โอ้ ไม่รู้จะแย่เลยพี่
เฮ้ยนิดนิดหน่อยหน่อย ถือว่าลองของพวกกัน
ไม่มีของอะไรเลยพี่ผม ยังไม่พร้อมเรียนวิชาอะไรสักอย่างไง แต่ผมก็แบบเหมือนศรัทธาแกอะแกว่าแกเป็นคนเป่าแคนให้ผมไง
อืม แขนมึงหักใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อาจารย์เล่าให้ฟังอยู่คร่าวๆ
อืม
ก่อนที่กูจะมาหามึง อืม ก็มีของดีก็พกติดตัวมาด้วย
ครับผม
อันที่อาจารย์ให้เนี่ย มึงรู้สรรพคุณมันไหมก่อนที่มึงจะมาเอาเนี่ย
แต่ผมอาจารย์เคยบอกชื่อนั้นแต่ผมจำไม่ได้ครับแต่ว่าเขาเคยบอกเกี่ยวเรื่องเป็นการค้าขายอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม ใช่แล้ว
การค้าขายแล้วคน คนเอ็นดูเราครับ
อืม
ทำอะไรก็มาหาหาทำอะไรก็ทำมาหากินขึ้นครับ
อืม เฮ้ย นี่ก็จะมืดแล้ว
ครับผม
กูก็มารอมึงได้พักใหญ่แล้วเนี่ยกว่ามึงจะมา เฮ้ย
ผมก็แบบเดินทางไกลได้ไงพี่หรือแบบใช้เวลานานนิดหน่อย
เออ เรื่องเมื่อกี้ก็อย่าถือสานะ
ผมไม่ถือผมเป็น
ถือว่าพวกกันเล่นกันเฉยๆเออ
ครับพี่ โอ้โห
ชื่อกูเดี๋ยวมึงก็รู้จักเอง
อ๋อเดี๋ยวไว้อาจารย์แนะนำใช่ไหมครับ
อืม กูจะไม่บอกใครมั่ว ว่ากูเป็นใคร ถ้าอาจารย์ไม่สั่งให้ออกมาพบกูก็จะไม่เจอใครทั้งนั้น
อืม
อืม
มันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่
ชื่อโอ อืม
แต่ดีผมถึงผมลืมตะกรุดแต่ผมก็ไม่ลืมมีดนะพี่
มีดนี้ก็มีดดีเลยนะเนี่ย ถ้าเมื่อกี้มึงฟันกูเนี่ย ไม่เหลือ เข้าแน่นอน
ใช่ไหมพี่
เพราะมีดนี้ปราบได้ทั้งพวกภูตผี ทั้งพวกมีอาคม
อืม
พกติดตัวไว้ตลอดและไอ้สร้อยที่อาจารย์ให้ใส่มึงก็ใส่มาด้วย
ครับวันนี้ผม
อย่าลืมเด็ดขาด
วันนี้ผมลืมจริงๆ
มันจะคุ้มครองมึงได้ตลอดเวลา
ต้องโดนเคกกระโดดสักทีนะพี่นะถึงจะ
อืมมึงมาใกล้กูนี่กูจะเคกให้มึง
ไม่เอาพี่พูดเล่นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยแล้วนี่มึงจะไปไหนต่อเนี่ย
ก็คิดว่าจะมาหาอาจารย์นี่นะครับก็
อาจารย์ไม่ว่างออกมาหรอก
ก็คงกลับก็คงต้องกลับ
ถ้าว่างออกมาเนี่ยกูคงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกนะ
ผมก็คงต้องกลับอะพี่เพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่อยู่ก็ เหมือนผมก็ไม่รู้ผมจะนอนไหนผมก็ไม่ได้พกของติดตัวไม่ได้ก็อันตรายต่อตัวผมมากครับ
อืม
เพราะว่าร่างกายผมก็ยังไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยอะไรมากมาย
ไป ทางนั้น เดี๋ยวกูจะไปส่งมึงครึ่งทางแล้วที่เหลือมึงก็กลับเอาเอง
ได้ครับได้ครับ
อืมไป
ครับผมครับผมใจเย็นครับพี่
ไอ้เจ้าโอ ไอ้ของดีนั่นก็เก็บไว้ให้ดี
ครับพี่
อืม
แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมครับเนี่ย
ได้เจอแน่ถ้าอาจารย์ให้กูออกมา
ใช่ไหมครับ
อืม
พี่น่าจะเก่งนะดู พี่หล่อเหมือนกันนะเนี่ยพี่
ไม่ได้รอหรอก ได้เมียสองสามคน
ฮะเมียสองสามคน พี่ชอนทำผมหาเมียเหมือนกันเลยสิพี่
เออ
อยากมีเมียเหมือนพี่อ่ะ
มันอยู่ที่ การคุย
คุยไม่เป็นนะพี่
การดูแล ว่าดูแลเขาดีหรือเปล่า
ดูแลดูแลดีพี่แต่คุยไม่เป็นไง
เขาเป็นไงบ้าง มึงเห็นกูคุยกับมึงแบบนี้ กูคุยกับพวกเมียกูนี่อีกแบบนะเว้ย
ใช่เหรอครับ อืม ไม่แปลกใจหรอก หน้าตาพี่ก็ดีด้วยไง
ไป เดี๋ยวกูพามึงไปส่งครึ่งทาง แล้วที่เหลือ มึงต้องกลับเอาเองนะ
ครับผม
กูจะไปส่ง ใกล้กับหมู่บ้านมึงไม่ได้
ทำไมครับพี่
มึงเป็นคน ที่สามที่กูออกมาเจอ
ใช่เหรอมีคนที่
กูไม่เคยเจอใครเลย
น้อยคนนะที่จะได้เข้ามาหาอาจารย์ท่านอาจารย์ไผ่ดำใช่ไหมครับ
ใช่ไง
เสร็จแล้วพี่ก็ต้องอยู่กับอาจารย์มานานแสนนานแล้วดิ
กูอยู่มานานแล้ว
พี่ต้องอายุเยอะมากเลยแน่เลย ท่านอาจารย์ เห็นนะไว้สั่งท่านอาจารย์ไผ่ดำก็อยู่มาหมื่นกว่าปีนะ แล้วพี่จะอยู่มาถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอกว่ากูอายุเท่าไหร่ เอาเป็นว่ากูแก่กว่ามึงละกัน
ผมต้องผมขอเรียกพี่นะผมอยาก ให้ดูพี่ดูเด็กๆหน่อย
เอา แล้วแต่มึง
ผมไม่อยากเรียกลุงเท่าไหร่เลย
นี่ ถึงเส้นทางที่ไปบ้านหมู่บ้านมึงแล้ว เดินไปทางนี้
ครับ
ก็จะถึงเส้นทางที่มึงเดินมา
ครับผม
แล้วก็รีบกลับซะก่อนที่มันจะมืด
ครับครับ
เพราะแถวนี้ผีป่ามันเยอะ
ครับผม โหถ้าผมไม่ได้พี่ผมคงแย่มากเลย ผมคงต้องเดินลงป่าเพราะว่าผมเคยเดินลงป่ามาแล้วเจอพวกผีปอบเลยครับ
นั่นแหละ
มันเกือบกิน
มันเป็นไงล่ะ
มันเกือบกินผมได้ดีผมมีตะกรุดไงมันเลยแบบ เข้ามาทำอะไรผมไม่ค่อยได้ไง
แต่รอบเนี้ย มึงก็ต้องรีบกลับก่อน
ใช่ ผมต้องรีบกลับ
ที่ฟ้าจะมืดนะเฮ้ย
ครับครับเพราะผมไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ผมไม่มีอะไรติดตัวมาเลยมาสักอย่างเลย
นี่แค่มีดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันก็ช่วยมึงได้
ใช่ครับ แต่ก็มีดก็ไม่
แต่มึงก็ต้องเข้าใจ
มีดก็ไม่สามารถช่วยเราทุกอย่างถ้าเรา
ว่าพวกมันเนี่ย จะเก่งกว่ามึงเยอะ
มีมีดอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับท่าน เราต้องมีวิชาด้วยปกติโดยรวมแล้ว
เออ ถ้างั้น ไม่มีอะไรแล้วมึงก็รีบกลับไปแล้วกันไอ้เจ้าโอ
ครับผม
อืม เดี๋ยวกูเนี่ยจะรีบกลับไปดูลูกเมียกูก่อน
ครับครับครับ
อืม
พี่แกก็ไปนะ โอ้ท่านอาจารย์ให้ผมมาเยอะมากนะครับทุกคน ผมคิดว่าผมจะไปให้ น้าผมนะ แต่ผมไม่ได้ขายของอะไรสักอย่างหรอก นี่ผมจะไปให้น้าผม แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้นะคือ สมองผมนั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยพี่ พี่พี่พี่ แต่สี่ชิ้นไม่รู้เก็บไว้ทางน่าจะเก็บไว้เนี่ย ให้พี่พี่ จะให้ใครดีวะเนี่ย ผมก็คิดไม่ออกนะ น่าจะเก็บไว้แหละ หรือแบบใครสนใจก็ ผมมีให้ห้าชิ้นน่ะ ใครสนใจก็ ติดต่อผมมาได้นะ แต่อีกชิ้นหนึ่งนะผม ไม่ขายเด็ดขาด ผมจะเก็บไว้ ผมจะเก็บไว้อย่างละชิ้นที่อาจารย์เก็บไว้ให้นะ เพราะเก็บเยอะเกินผมแต่ผมก็มันไม่ค่อยดีมากมายหรอก ผมก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน ผมจะเก็บไว้ของ ที่อาจารย์เคยให้ผมมาผมสองชิ้นนะนะ ผมได้ผมมีตะกรุดแล้วก็ อันนี้ผมจะเก็บไว้เพื่อ แต่ผมจะไปให้กับน้าผมโดยตรงเลยเนี่ย เพราะว่าเขาทำค้า ค้าขายไงไม่รู้ช่วงนี้เขาก็ค้าขายเลยของก็ ขาดทุนไหมนะ เขามามาปรึกษาผมบ่อยมาก ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน เขาชื่ออะไรชื่ออะไรไม่ดีชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมแย่มากเลย แต่ที่อาจารย์ที่เคยบอกน่าเป็นพวกค้าขายแล้วก็ ทำให้แบบ พูดอะไรก็แบบดูแบบน่าเชื่อถืออะไรไปหมดนะทุกคน ถ้าที่ผมฟังไม่ผิดนะที่อาจารย์เคยบอกผมนะ ก็คลิปวันนี้ผมนั้นไม่มีอะไรจะ พูดมากมายแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ เย็นมากพอนะครับทุกคนผมจะต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเพียงเท่านี้ผมต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ